สวัสดีครับ วันนี้พี่โก้มาทำงานที่น่าศรัทธานะครับ ซึ่งพิเศษกว่าทุกครั้งคือรอบนี้พี่โก้เอา Canon EOS R3 เนี่ยมาทำงานทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วย
Canon EOS R3 เป็นกล้องที่พิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบโฟกัสที่ฉลาดล้ำนะครับ เราสั่งงานอยู่เบื้องหน้าแล้วมี AI ช่วยการทำงานอยู่เบื้องหลัง ตัวกล้องที่สามารถเซตทุกอย่างให้ตรงความต้องการของผู้ใช้งานได้ ระบบวิดีโอ 6K 60 เฟรม per sec นะครับ ถ่ายเป็น RAW 12 บิตลงตัวการ์ดได้เลย ไปจนถึงความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่อง 30 เฟรมต่อวินาทีแบบไม่จำกัดจำนวนภาพ body ที่แข็งแกร่งแล้วก็มีซีลป้องกันความชื้นและฝุ่นละอองระดับโปร ภาพมี noise ที่ต่ำมากแม้จะใช้ความไวแสงสูงมากนะครับ รวมไปถึงคุณภาพเลนส์ Canon RF ที่ดีเยี่ยม
สิ่งที่พิเศษที่สุดของ Canon EOS R3 เนี่ยน่าจะเป็นระบบ Eye Control Auto Focus นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่แบบพี่โก้ชอบมากใช้แล้วติดเลยปิดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็หวังว่ากล้อง Canon ในอนาคตเนี่ยจะมีระบบนี้เข้ามาด้วย ซึ่งระบบ Eye Control AF เนี่ยครับ คนที่ใช้ Canon EOS R3 หรือว่าคนที่สนใจตัว R3 เนี่ยอาจจะยังแบบเข้าใจผิดหรือเข้าใจได้ไม่ถ่องแท้นะครับทำให้ใช้ระบบ Eye Control AF เนี่ยได้ไม่เต็มที่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปทำงานกันด้วยกล้อง Canon EOS R3 เนี่ยเราจะไปทำความเข้าใจแล้วก็หัดใช้ระบบ Eye Control AF กันนะครับ แล้วว่าจะได้เข้าใจว่าทำไมพี่โก้ถึงบอกว่ามันดีนักดีหนา แล้วก็ใช้ได้ตลอดเวลาเลยครับ
ก่อนจะใช้งาน Canon Eye Control AF นะครับ พี่โก้อยากบอกว่าระบบนี้เนี่ยมันมีความล้ำหน้ามากๆนะครับ และหลายคนอาจจะไม่ชินในการใช้งานแรกๆ พี่โก้อยากให้ลองนึกถึงวันที่เราใช้ Electronic Banking ครั้งแรกนะครับ เราอาจจะแบบเฮ้ยยุ่งงงไม่สะดวกไม่ชินไม่เอาเดินไปแบงก์ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่พอเราใช้มันเป็นนะครับ คราวนี้ไม่มีใครอยากเดินไปแบงก์ละ ซื้อปลาช่อนที่ตลาดนะยังจ่ายเงินผ่านแอปเลย หรือวันที่เราใช้สมาร์ทโฟนครั้งแรกๆนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันยุ่งจังเยอะจังอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้สมาร์ทโฟนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราเลย Canon Eye Control AF ก็เหมือนกันนะครับ วันแรกๆที่เราใช้งานเนี่ยมันอาจจะแปลกๆสักนิดนึง ลองตั้งใจฝึกใช้งานสักระยะ พอเข้าใจหลักการทำงานนะครับ คราวนี้ Canon Eye Control AF เนี่ยมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายภาพของเราเลย ระบบ Eye Control AF เป็นระบบที่กล้องจะใช้ตำแหน่งตรงที่เรามองนะครับ เป็นจุดเริ่มของการหาโฟกัส โดยใช้เซ็นเซอร์ที่ช่องมองภาพเนี่ยคอยจับตำแหน่งการมองของเราว่าเรามองภาพอยู่ที่ไหน ข้อดีคือเราสามารถกำหนดจุดโฟกัส ย้ายจุดโฟกัสได้รวดเร็วมากแม่นยำแล้วก็ไปได้ทั่วภาพนะฮะ ซึ่งมันจะสะดวกกว่าการแพนกล้องไปโฟกัสแล้วย้ายกล้องกลับ เร็วกว่าการใช้ทัชสกรีนหรือแม้แต่ smart controller มาก สิ่งสำคัญคือใช้งานได้แบบไร้ข้อจำกัดเลยนะครับ ใช้ได้ในทุกรูปแบบการทำงานไม่ว่าจะใช้ Auto Focus Manual Focus ถ่ายภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ภาพคนสัตว์สิ่งของ ถ่ายงานแต่งงานพรีเวดดิ้งกีฬาข่าววิว macro อะไรทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ คือเมื่อไหร่ที่เราใช้ช่องมองภาพเนี่ย Eye Control AF จะใช้งานได้เสมอ และเรายังสามารถเปิดปิดการทำงานได้ในทันทีด้วยฮะ
ข้อจำกัดของ Canon Eye Control AF นะครับ น่าจะมีอยู่แค่ 2 อันก็คือ 1 มันต้องหัดใช้ ถ้าไม่หัดใช้เนี่ยยังไงมันก็ใช้ไม่เป็นนะครับ อันที่ 2 คือมันยังรองรับแค่ภาพนิ่ง ยังไม่ได้รองรับวิดีโอเท่านั้นเอง
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการ calibrate sensor ให้รู้ตำแหน่งของตาเราก่อน ในการตั้งระบบการทำงานของกล้องนะครับ เราสามารถแตะไปที่ touch screen ได้โดยตรงเลย หรือใช้ Multi Controller เพื่อเลื่อนเมนูแล้วกดเซตเพื่อตอบโอเคนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดแต่ว่าแนะนำให้ใช้ touch screen นะ มันจะรวดเร็วสะดวกมากๆ ลองซ้อมมองช่องมองภาพก่อนนะครับ เคล็ดลับในการใช้ Eye Control AF เนี่ย เริ่มจากการวางตำแหน่งตาในช่องมองภาพนะครับ ให้ตาเนี่ยแนบ eye cup แต่อย่ากดจนตาเจ็บนะครับ ขยับหาตำแหน่งที่เห็นภาพทั่วถึงและก็สบายตาที่สุด มองภาพนิ่งๆ แต่อย่าเกร็งนะครับ อย่าวอกแวก เวลามองภาพแต่ละครั้งเนี่ยพยายามมองให้ตรงตำแหน่งเดิมให้มากที่สุดนะฮะ ระบบ Eye Control AF ก็จะทำงานได้อย่างแม่นยำแบบที่เราไม่อยากกลับไปใช้ Multi Controller แบบเดิมเลย ตอนนี้แนะนำให้ตั้งกล้องนิ่งๆนะครับ เราอาจจะใช้ขาตั้งกล้องหรือนั่งเก้าอี้แล้วถือกล้องเอาศอกยันโต๊ะไว้อะไรไงก็ได้ มองช่องมองภาพให้นิ่งที่สุด แล้วก็ตำแหน่งตากับช่องมองภาพเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งงานที่ดีที่สุดนะครับ เราอาจจะต้องขยับอยู่สักพักหนึ่งเพื่อดูว่าตรงไหนเนี่ยที่ดีที่สุดสำหรับเรา ปรับชดเชยสายตา การปรับชดเชยสายตาเนี่ยให้เราดูอักษรในช่องมองภาพนะครับ ปรับวงแหวนชดเชยให้มองภาพให้ชัดที่สุด อันนี้ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน พอชัดแล้วเนี่ยลองหลับตาสักพัก ลืมตาดูว่าชัดไหมนะครับ ไม่ชัดปรับอีกนิด หลับตาลืมตาปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันชัดที่สุดไม่สามารถชัดไปกว่านี้ได้แล้ว ช่องมองภาพของ Canon EOS R3 เนี่ยสามารถชดเชยสายตาได้บวก2ถึงลบ4 diopter ก็ประมาณสายตายาว 200 สั้น 400 นะครับ ไม่จำเป็นต้องสวมแว่นตาเวลาช่องมองภาพ แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็คงต้องใส่แว่นหรือ Contact Lens นะครับ ไปที่ Setup 4 Eye Control เปิด On Calibration Number เลือกเบอร์ User ที่ต้องการเก็บค่านะครับ กด Info เพื่อตั้งชื่อผู้ใช้งาน เราสามารถเลือกได้6 User นะฮะ หมายเลขไหนที่มีรูปไฟล์เอกสาร แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมขีดทะแยงแสดงว่ายังว่างอยู่ สามารถใช้ได้ ถ้าเลือกเบอร์ที่มีการ calibrate แล้วนะครับ จะเป็นการ calibrate ซ้ำ มาที่ Calibration มองช่องมองภาพ Start กดปุ่ม Multifunction กล้องจะแสดงจุดในวงกลมให้มองนะครับ ตอนนี้แนะนำให้สมาธินิ่งๆหน่อยนะครับ มองจุดสักพัก นิ้วแตะที่ปุ่ม Multifunction เอาไว้ พอรู้สึกว่ามองจุดได้นิ่งไม่วอกแวกไปมาก็กดปุ่ม Multifunction ได้เลย ต้องมองค้างจนกว่าจุดจะหายไปนะครับ จากนั้นกล้องจะแสดงตำแหน่งใหม่ เราไล่ไปทีละจุดจนครบนะครับ มันจะเริ่มจากจุดกลางไปขวาไปซ้ายบนแล้วก็ล่าง ถ้ามีความผิดพลาดนะครับ กล้องจะแจ้งว่า calibration fail try again นะครับ ให้เราทำซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าจุดไหนผิดปกตินะครับ กล้องจะให้ทำจุดนั้นซ้ำ ถ้ารอบแรกผ่านแต่อยากทำอีกรอบก็กด refine ได้เลย ควรทำซ้ำอีกรอบกับแนวตั้ง แล้วก็ในสภาพแสงน้อยเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ ถ้าเราต้องการลบค่าที่ตั้งไว้แล้วออกเนี่ยสามารถเลือก calibration number ที่ต้องการลบก่อน delete ถ้าต้องการเก็บค่าที่ตั้งเอาไว้ลงการ์ดนะครับ ก็ save to card เราสามารถเอาค่านี้ไปใช้กับกล้อง R3 ตัวอื่น หรือว่าถ้าเกิดเรากด reset ไปอะไรเนี่ย เราก็สามารถเรียกค่ากลับมาได้ ระบบ Eye Control AF อาจจะทำงานไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ contact lens ที่หนามาก contact lens มีสีเข้ม ใส่แว่นหนา แว่นสะท้อนแสงมาก ใส่แว่นดำ ใส่แมสคลุมตา ตามองห่างจากช่องมองภาพมาก หรือตามองใกล้ช่องมองภาพมากเกินไป สายตามีการเอียงหนักมากนะครับ แว่นสกปรก หรือมีแสงเข้ามารบกวนช่องมองภาพ หรือถ่ายภาพในสภาพแสงที่มืดมากๆ แต่นี่พี่โก้ลองแล้วครับ มันใช้ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหา หลังจาก calibrate เสร็จแล้วนะครับ ลองมองภาพที่ช่องมองภาพ จะเห็นวงกลมสีส้มวิ่งตามการมองของเรานะครับ เรามองไปที่ตำแหน่งต่างๆ มองแล้วหยุด แล้วย้ายตำแหน่ง เช็คว่าวงกลมสีส้มเนี่ยมันตรงกับการมองของเราไหม มันอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100%นะครับ ขึ้นกับว่าตอน calibrate เรามองได้นิ่งแค่ไหน และตอนเราเอาตาแนบช่องมองภาพเนี่ยเรากลับไปที่เดิมหรือเปล่า ถึงว่ามันจะไม่ได้ 100%เต็มนะครับ แต่ว่าได้ระดับ 95 แน่ๆ อันนี้เพียงพอต่อการใช้ภาคสนามแล้วครับ แต่ถ้ารู้สึกว่า calibrate แล้วพอทำงานมันห่างไกลจากที่เรามองนะครับ ลองขยับตำแหน่งการมองใหม่ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ แนะนำให้ calibrate ใหม่แล้ว refine ซ้ำ อาจจะต้องทำหลายรอบนิดนึง เพราะธรรมชาติของตาคนเนี่ยมันจะไม่อยู่นิ่งนะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยฝึกมาเนี่ยเวลาตามันจะสแกนหาอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะฮะ ตาเราไม่เคยอยู่นิ่งจนกระทั่งหลับสนิท อย่างพี่โก้เนี่ย calibrate 3ครั้งแรกเนี่ยตาไม่นิ่งนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มชินนะฮะ calibrate แล้วออกมานิ่งมากแม่นมาก จำหลักการไว้นะครับ ตอน calibrate เนี่ยตาต้องนิ่งที่สุด ตอนใช้เนี่ยตาต้องอยู่ที่ตำแหน่งเดิมให้มากที่สุดเนี่ย Eye Control AF ถึงจะทำงานได้อย่างแม่นยำ เมื่อ calibrate แล้วนะครับ เราจะมาตั้งการทำงานของ Eye Control อีกนิดหน่อย Pointer Display Setting On จะแสดงวงกลมสีส้มตลอดเวลานะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรู้ว่าตอนนี้ตำแหน่งการมองอยู่ที่ตรงไหน Shooting Standby อันนี้จะแสดงเฉพาะตอนที่เราไม่กดปุ่มกดชัตเตอร์หรือ AF on นะครับ ถ้าเรากดปุ่มกดชัตเตอร์หรือ AF on ปุ๊บเนี่ยวงกลมมันจะหายไปทันทีเลย อันนี้เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าวงกลมมันกวนตาไปหน่อยช่วงที่เราถ่ายรูปนะครับ หรือตอนที่ Focus Tracking ทำงานแล้วมันมีจุดกรอบหลายอันวิ่งไปวิ่งมาทำให้สับสนนะครับ ก็เลือกโหมดนี้มันจะหายไปช่วงที่ระบบโฟกัสทำงาน Off คือไม่แสดงวงกลมสีส้มเลย แต่ว่าระบบ Eye Control AF ยังทำงานปกตินะครับ ปกติเนี่ยพี่โก้จะเลือก On แต่สำหรับคนทั่วไปแนะนำให้อยู่ Shooting Standby อาจจะเหมาะกว่า Sensitivity คือความไวในการตอบสนองของ Eye Control AF ต่อสายตานะครับ คนที่ตาไม่นิ่งเลยเนี่ยอาจจะต้องตั้งให้เป็นลบนะครับ เพื่อไม่ให้จุดมันเคลื่อนที่แบบไปมาสั้นๆนะครับ ตามการเคลื่อนไหวของตาตลอดเวลา แต่ถ้าใครตานิ่งนะครับ ก็เลือกปกติหรือเลือกบวกได้เลย อย่างของพี่โก้เนี่ยตาจะวอกแวกหน่อยนะครับ ก็ต้องพยายามเลือกลบ มันจะได้นิ่งๆหน่อย Color คือเลือกสีของจุดวงกลมนะฮะให้เป็นสีอะไร มันก็จะมีส้มชมพูแล้วก็ขาวเลือกใช้ตามลักษณะภาพได้เลย ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นสีส้มนะครับ แต่ถ้าเจอซีนสีแดงส้มเหลืองอะไรเราค่อยเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ Display Size นะครับ คือเลือกขนาดของวงกลม มี Standard ปกติ Small ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งปกติพี่โก้จะเลือกขนาดปกติ Display Format นะครับ เลือกว่าจะให้วงกลมเป็น 2 วงซ้อนกัน หรือวงกลมมีกากบาทตรงกลาง เอาที่ชอบนะครับ ซึ่งปกติพี่โก้จะเลือกแบบวงกลม 2 อันซ้อนกัน ถ้าเรามีการใส่แว่นถอดแว่นใส่ Contact Lens นะครับ แนะนำ calibrate ตอนที่ใส่แว่นหรือใส่ Contact Lens เอาไว้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าไปอันนี้สำหรับตอนใส่แว่น อันนี้ตอนใส่ Contact Lens อันนี้ตอนไม่ใส่อะไรเลยอะไรเงี้ย มันก็จะทำงานได้แม่นยำแล้วก็สะดวกนะฮะ เมื่อเราใช้ Eye Control AF เนี่ยบางครั้งจะทำงานได้แม่นยำบ้าง บางครั้งทำไมมันเป็นเพี้ยนเดี๋ยวแม่นเดี๋ยวเพี้ยนนะฮะคำตอบจะอยู่ที่ตำแหน่งการมองช่องมองภาพนะครับ แนะนำถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันเพี้ยนนะครับ ลองเอากล้องออกจากตาแล้วมองกลับเข้าไปใหม่นะฮะ อาจจะมีการขยับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ ถ้าตำแหน่งที่เราเอาตาเข้ามองนะครับ มันผิดเนี่ย Eye Control AF ก็จะผิดไปเล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพบว่ามันแม่นยำบ้างไม่แม่นยำบ้างเนี่ย ปัญหาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงตอนเราเอาตาไปแนบเนี่ยครับ มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิม เพราะว่าปกติเนี่ยกล้องมันเป็นเครื่องจักรนะครับ มันไม่เพี้ยนอยู่แล้ว มันจะมีแต่เราเนี่ยแหละครับที่จะเพี้ยน ถ้าอยากใช้งาน Eye Control AF บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ ก็ให้กดปุ่ม Set เพื่อเปิดปิดระบบการทำงานของ Eye Control AF แค่นั้นเองนะฮะ อยากเปิดอยากปิดกดเอาได้เลยตลอดเวลา Eye Control AF เนี่ยคือการบอกให้กล้องรู้ว่าเราต้องการโฟกัสตรงพื้นที่ไหนด้วยการมอง มันเป็นการเริ่มต้นการทำงานของโฟกัสนะครับ แทนการใช้ทัชสกรีนหรือ Smart Controller ซึ่งมันทำให้เราทำงานสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่ามาก Eye Control AF มันจะทำงานร่วมกับ Focus Area แล้วก็ AI ในการเลือกจุดโฟกัสที่เหมาะสมให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมองตรงจุดโฟกัสเป๊ะๆนะครับ แค่มองให้เฉี่ยวมองให้ใกล้เคียงก็ได้แล้วนะครับ ในการใช้ระบบ Manual Focus นะครับ เราเลือกพื้นที่โฟกัสแบบ World Area ได้เลย เมื่อเรามองไปที่จุดสนใจนะครับ ให้วงกลมสีส้มมาตรงนั้น แล้วกดชัตเตอร์ลง จุดโฟกัสจะไปที่ตำแหน่งนั้นทันทีทำให้เราสามารถโฟกัสต่อได้เลย อาจจะมีการขยับกล้องหรือจุดโฟกัสอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ตำแหน่งปรับความชัดเนี่ยลงเป๊ะๆพอดี แน่นอนว่ามันเร็วกว่าการใช้ทัชสกรีนหรือ Smart Controller อยู่พอสมควรทีเดียวในกรณีที่เรามองช่องมองภาพนะครับ แต่ที่เทพมากคือถ้าเราถ่ายภาพคนโดยใช้ Eye Control AF กับ Manual Focus แล้วก็ Eye Detection นะครับ พอเรามองไปที่คนเนี่ยมันจะไปจับที่ตาทันทีนะฮะ สามารถโฟกัสต่อได้เลย มันแตกต่างจาก Eye Detection ปกติตรงไหน ต่างกันตรงที่เวลาเราถ่ายภาพที่มีคนจำนวนมากในภาพนะครับ เรามองไปที่คนไหนเนี่ยมันจะไปจับที่ตาคนนั้น ไม่ต้องมาไล่เลือกคนทีละคนนะครับ ไม่ต้องขยับไปทีละจุดทำให้ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ในระบบ Auto Focus แบบ One Shot เราเลือกพื้นที่แบบ World Area ได้เช่นกันนะครับ เรามองไปที่จุดที่ต้องการโฟกัส กดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่ง กล้องก็จะโฟกัสจุดนั้นทันที แต่ถ้าอยากขยายพื้นที่หาโฟกัสนะครับ ก็อาจจะเลือกพื้นที่แบบโซนมาใช้ร่วมกันก็ได้ ส่วนระบบ Auto Focus แบบ Servo เราอาจจะเลือกพื้นที่โฟกัสแบบโซน พอมองไปที่วัตถุแล้วกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะล็อกวัตถุในโซนโฟกัสแล้วติดตามวัตถุทันที ระบบนี้ทำให้เรากำหนดวัตถุที่ต้องการได้ดีกว่าให้กล้องวิเคราะห์เองนะครับ แล้วติดตามได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ ระบบ Eye Control AF เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ Focus Area แบบไหนก็ได้นะครับ ใช้ร่วมกับ Subject Tracking รวมไปถึงระบบโฟกัสแบบ EOS ITR ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในตอนต่อไปนะครับ
ตอนนี้นะครับพี่โก้ก็อยากให้พวกเรานะครับมั่นใจในการทำงานของระบบ Canon Eye Control AF นะครับว่าสามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็วแม่นยำได้ภาพที่สวยขึ้นถ่ายรูปได้สนุกขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะถ่ายภาพอะไรก็ตามมันสามารถใช้ได้หมดนะครับยกเว้นแค่วิดีโอเท่านั้นเองเพราะว่านี่คือระบบที่ดีที่สุดของ Canon ระบบหนึ่งที่ใส่มาให้เลยนะครับ